ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนค่ะบาจะมากินกุ้งต้มนะคะ เห็นป้ามันไม่ค่อยสดอ่ะไม่ค่อยสดไม่อร่อยดอก บูดมาก แล้วเนื้อก็ติดเลยอ่ะไข่กุ้งลอกคราบอร่อยอีดอกดูดินำทำเองอร่อยไม่ต้องด่าเขาได้เวลาไม่อร่อยจอกจอก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของตุ๊ดจ๋าพาตะลุยด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนจะมากินกุ้งต้มนะคะมือกูจะบอกว่าคือวันนี้เป็นวันที่ฝนตกมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะฟ้าไปช่วงเย็นมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งมันจะปิดหมดก็เลยได้นี่มาเลยนะคะทุกคนค่ะตุ้มกุ้งที่มาแบบว่ากล่องละร้อยละสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมก็เลยซื้อมาทั้งหมดสี่กล่องนะคะ อันนี้ก็คือกล่องหนึ่งดอกแพงมากกล่องหนึ่งประมาณหกถึงเจ็ดตัวก็คือแพงมากนะคะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามบัตรด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยค่ะทุกคน มันไม่ค่อยสดนะคะคุณผู้ชมดูดิใหญ่มากเลยอ่ะเห็นปะเออเลิศแป๊บนึงนี่นะคะทุกคนดูดิเห็นปะจะบอกว่าเล็บสวยมากเลยนะคะเห็นปะมันไม่ค่อยสดอ่ะคือเสียดายอันนี้อย่างแรกเลยนะคะใหญ่จริงแต่ไม่ค่อยสดนะคะทุกคนนี่นะนี่นะคะน้ำจิ้มเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนนี่ดู อือหือ อืมดีนะเรามาแกะเปลือกกันค่ะทุกคนอืม ไม่มีผัวแกะให้เลยยังงงมากอืมนี่ค่ะทุกคนจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อืม ดีมากนะคะทุกคนอย่าบัดเจอร้านที่แบบบงๆอ่ะ อือหือ เห็นปะเนื้อมันติดกับตัวนี้เลยอ่ะอันนี้คือสาเหตุที่ไปตลาดเย็นเราแบบไม่ค่อยได้เลือกไงดีทำไมถ่ายกล้องหน้าแล้วมันเฮี้ยจังเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนไม่ค่อยสดไม่อร่อยดอก บูดมากแต่เนื้อก็ติดเลยอ่ะไข่กุ้งลอกคราบเหรออีดอกดูดิ มันเป็นเพราะอะไร หืมดูดิ ไข่กุ้งลอกคราบเหรอ หรือยังไงคือแบบมันกินไม่ลงแล้วมันมัน feel ที่แบบกุ้งลอกคราบหรือยังไง ฮะย่า อีดอกแพงก็แพง นี่ เห็นปะ นี่นี่ดู มีแต่มันนะคะเห็นป่ะนี่ ไม่อร่อย ฉันบอกเลยว่าไม่อร่อย ฉันไม่โอเคกับเมนูวันนี้มาก แต่ก็แดกค่ะเอาจริงๆวันนี้กินกุ้งไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะไม่อร่อยไหนไปตลาดต้องไปบอกเขาหน่อยหยอกกุ้งไม่อร่อย หรือเป็นเพราะว่ากุ้งมันเย็นแล้วหรือเป็นร้านที่เขาบอกว่ากุ้งเย็นแล้วกินไม่ได้นะกุ้งเนื้อมันจะกลับทะเลแล้วมันกลับไม่ใช่หรอ แดกไปเถอะเอาอะไรมากมายอืมเพราะว่ามันเลิศนะอืมโด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบ ไม่มีนี่เลยไข่บนหัว นะคะ นี่นะ มันมีความแบบนิ่มๆ แล้วก็คือแบบมันไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น feel แบบกุ้งตายหรือเปล่าไอ้หยีแหก เนี่ยแล้วเนื้อค่อนข้างที่จะแบบลุยๆอ่ะฮะ คือเราอยากกินเราก็อยากกินของดีๆอะไรใช่ไหมคือเราอยากกินเราอยากกินของดีๆไง ไม่โอเคละบาสว่าเดี๋ยวกินตัวสุดท้ายบาสพอละ คือไม่เลิศอะไม่ชอบอะไรแบบไม่อร่อยอะคือเรากลัวท้องเสียด้วยนะคะ ทุกคน คือถ้าของมันไม่ค่อยดีก็อย่าไปกินมันนะคะ คือไม่เลิศไม่โอเค very bad very bad very bad มากๆ บาสไม่กินละ พอเลิก เอาเป็นว่านะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง work from home นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากมีเกมเล่นมีตังค์ใช้หรืออะไรต่างๆนะคะ add ไลน์ที่บัตรขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะก็ลอง add add ไปนะคะทุกผู้ชม โอเคค่ะสำหรับวันนี้มาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่อร่อยบูดมากนะคะ วันนี้อาหารนี้ไม่อร่อยค่ะ มาแนะนำทำเองอร่อยสุดนะคะ ไม่ต้องด่าเขาด้วยเวลาไม่อร่อย